ถ้าถ้าตากับยายเขาจะให้เขาจะเข้าไปเลยค่ะ มันจะนอนฝันนะคะ อ่า
คุณยายคะความอาถรรพ์นี้น่ากลัวไหมที่เห็น
จริงๆทำอะไรช่วยลูกหลานโอ้ย
คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ เดินทางมาที่ศาล ศาลยายศรี
ตาสีเมือง
ตาสี
ยายแสงสี
ตาสีเมือง ตาสีเมือง ยายแสงสี
ปู่นะคะวันนี้แอดแล้วก็
สาธุ ศาล
ขุมทรัพย์พญานาค
ตาสีครับ
ช่องเมืองและคุณยายแสนสีมาดูกันนะคะ การจุดธูปวันนี้เก้าดอก แล้วก็ขอเลขเด็ดนี้เขาให้มาดู ธูปนี้ด้วย นะเป็นธูปออกเลขนะคะ วันนี้ขอให้ปังขอให้รวยนะคะ
ครับ
วันที่สิบหกเรารวยด้วยกันนะคะ
ครับ
เอฟ ซี
ตาสีเมืองกับยาย
ติดตามกันเลยค่ะ
ยายอะไรนะครับ ยาย
คุณยายสีเมือง
ยายเสียเมือง
คุณ
ตาเสียเมือง
คุณยายแสนสี
ยายแสงสี
ตาสีเมืองยาย
รอยซับเป็นคนจุดขอโชคนะครับ
เข้ากล้องออกจะบ่อยนะตื่นกล้อง
ตากับยายนะครับ
ที่ผ่านมานะคะ
ถ้า
ความอาถรรพ์ที่นี่นะคะ ก็
มาเจอคนมีฝันดีสวัสดีครับ คนมีฝันครับฝัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ยอ่ะนั่งก็ได้
ค่ะ วันนี้นะคะป้าจะพา
เอา
YouTube มาติดตามคุณตาสีเมืองและคุณยายแสนสีนะคะ
นั่ง จ้ะ
อ่ะ ชัดไหม
ชัดนะ
อ่ะ ได้นั่งเนาะ แต่ว่าประวัติที่นี่แอดไม่ได้เป็นคนที่นี่นะคะ
นั่งเลยจ้ะ
แต่ว่าเป็นหมู่บ้านใกล้ๆกัน ก็เลยได้รู้จักคุณตาสีเมืองและคุณยายแสนสี ตั้งกล้องไว้ยัง
โอเคละ
เอาดีเนาะ
กด
เอาไหม
เลื่อนไทยเราหน่อย
งั้นมามา
เอาถามก่อนดีกว่าเนาะ
ยกเลิกใหม่
เอาไหมเลย
อ่ะ
เอาจะเส้นจบจะเส้น
สวัสดีครับ คนมีฝันอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะ YouTube ทุกท่านเลย วันนี้ที่มา อาขอตัวเลขกับคุณตาสีเมืองและคุณยายแสนสีแอดเคยมาถ่ายทำที่นี่นะคะ ความอาถรรพ์ที่นี่ เขาบอกว่าบ้านที่อยู่ตรงข้ามเนี่ย
จ้ะ
ฝันได้ตัวเลข เขาให้มาสามตัวด้วยนะ
แม่น
แต่ตอนนี้แอดมาอยู่สวัสดีค่ะ
โอ้ยายมาแล้ว จ้ะ ยายสดสิงโตทองนะครับ โอ้ ทำไมยายชื่อเพราะเหมือนนักมวยเลย
เป็นนักมวย
นักมวยยาย
ยายาค่ะ
เออ อุ้ย อันดับแรกก็ขอสวัสดียายก่อนเด้ออะ จุงกะยายกรุบกรุบเนี่ย
จ้าจุงกะจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยายศาลที่นี่เขาบอกว่ามีความอาถรรพ์
อาถรรพ์มากค่ะ
ที่อาถรรพ์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะคุณยาย
อาถรรพ์มากนะคะช่วยลูกช่วยหลานมาดีตลอดเลยค่ะ
โอ้
จ้า
ความอาถรรพ์นี้ในเรื่องของอะไรคะ
จ้า
ความอาถรรพ์นี้เป็นเรื่องของอะไร
นี่มันเรื่องศักดิ์สิทธิ์แบบอะไรนี่นะถ้าจะบนบานอะไรนี่จะเป็นศักดิ์สิทธิ์หมดเลยค่ะ
ขอเลขเหรอสักได้
ถ้าขอเลขขอนี่แกจะ ให้เข้าฝันจ้ะ
อืม
จ้ะ
เห็นว่าไปเข้าฟันยายด้วยใช่ไหมงวดนี้
ยายยังไม่เคยได้เลย
อ๋อ
หลวงตายังไม่ให้ตาสีเมืองยายแสนสียังไม่ให้เลยค่ะ
อ๋อ
แต่มีแต่คนที่โชคดีบางคนเขาก็ถูกจ้ะ
ตาสีเมืองยายแสงสีนะคะ
จ้ะ ยายยายยายตาสีเมืองยายแสนสีค่ะ
จ้ะ
อืม
จ้ะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ของคุณยายใช่ไหมคะที่สร้างศาล
ของของของสหกรณ์ชุมชนค่ะของ
ของหมู่บ้าน
ผู้ใหญ่เขาจ้ะเขาซื้อมาสร้างเป็นชุมชนสหกรณ์ค่ะ
ค่ะเอ็ดได้เคยมาติดตามนะคะคุณยายเขาบอกว่าแต่ก่อนที่จะสร้างศาลใหม่เนี่ย
จ้ะ
มีศาลเก่าความอาถรรพ์นี้บอกเห็นคุณตา
จ้ะ จ้ะ
ใส่ชุดสีขาว
จ้ะ
อยู่ต้นไม้ตรงนี้
จ้ะมีต้นไม้ใหญ่แต่ก่อนค่ะ
จริงไหมคะ จริงไหมคะ
จ้ะ
เห็น
เห็นเขาเห็นกันบ่อยตอนนี้เขาตัดหมดแล้วค่ะแต่ก่อนเขาอยู่ตรงนี้มีต้นใหญ่ๆค่ะ
อืม
มีต้นใหญ่ๆนะคะ แต่สมัยแต่ก่อนปู่ย่าตายายก็มีเขาเรียกเดิมตะโก้เดิมอะไรนะไอ้พวก
ตะโก
เดิมอะไรเขาเรียกอะไรนะ
ต้นตะโกใช่ไหม
ต้นตะโกเหรอคะ
เออต้นตะโกหรือเป็นอะไรนี้นะมีมันมีโกไผ่โกอะไรเยอะแต่สมัยแต่ก่อนตรงนี้นะคะ
ตะโกตะโก
ค่ะ
แต่นี่เขาตัดหมดแล้วก็เลยมาสร้างผู้ใหญ่ก็เลยขอซื้อซื้อที่ตรงนี้ก็เลยสร้างจ้ะ สร้างก็เลยเป็นกราบต้องกราบไหว้ทุกถึงเดือนหกก็ต้องมากราบ
อืม
อืม
ถึงอะไรนี่ถึงอะไรประจำปีอะไรก็ต้องมากราบ
มาเส้นไหว้
อย่าเส้นไหว้ทุกอย่างมีเป็ด
แสนดวนตา
แสนดนตา
มีไก่มีไข่จ้ะ จ้ะมาถึงเดือนหน้าหกก็ต้องจัดการเลยค่ะ
อืม
เบนก็เหมือนกัน
เบนก็ได้เนี่ยจ้ะเบนจัดใหญ่โตโมราเลยเต็มถนนเลยค่ะ
อ๋อ อืม
จ้ะ
นอกจากมีคนเห็นแล้วคุณยายตัวคุณยายนี่เคยสัมผัสความอาถรรพ์ที่นี่ไหมคะ
ส่วนมากบางทีนอนฝัน นอนฝันแต่กลับประดวงของคุณยายนี่ไม่ค่อย เหมือนกับไม่ <laughs> ไม่ซื้อไปซื้อมันก็ต้องเช็ดหน่อยหนึ่งนะนะมันไม่ถูกนะบางคนเขาแม่นนะคะ มาบางทีก็ได้สามตรงบางทีเขา แล้วแต่ดวงของเขาค่ะ
ค่ะ
จ้า
อืม
จ้ะ
แต่คุณยายนี่เฉียด
จ้าเฉียดแต่เคยถูก ถ้าท่านบอกก็เคยถูกเหมือนกันส่วนมากจะเป็นสองตัว สามตัวแต่ส่วนมากท่านคงจะไม่ให้หรอก
อืม
อืม
ก็จะให้เข้าในฝันค่ะ
ค่ะ
จ้า เป็นนอนฝันนอนอะไรหรือยังไงเยี่ยงนี้แหละ จ้า
อืม คุณยายคะบ้านตรงข้ามเนี่ยเขาบอกว่าเคยได้สามตัวคุณยายเคยได้ยินไหมคะ
เขาเขาได้สามตัวก็มีเขาได้ตรงก็มีก็ถูกบ่อย จ้าก็ถูกบ่อยลูกสาวเขาค่ะ
อืม
นี่ลูกสาวก็ถูกบ่อยนี่จ้ะ ลูกบ้านจ้ะ
เขาได้จากความฝันบ่ค่ะ
จ้ามีแต่ความฝันนั่นแหละคือแบบ เหมือน ถ้าถ้าตากับยายเขาจะให้เขาจะเข้าไปเลยค่ะ มันจะนอนฝันนะคะ
อืม
อ่า
คุณยายคะความอาถรรพ์นี้น่ากลัวไหมที่เห็น
จริงๆทำอะไรช่วยลูกหลานโอ้ยย้อนเลยตอนนั้นก็ลูกตอนสมัยนั้นก็ลูกชายป้าคนเล็กเนาะทุกวันนี้มัน ยี่สิบกว่าบาทแล้วเนาะรถชนได้ตายายนี่เลยช่วย
อืม
ขาหักเลยนะ รอดมีคนช่วยที่ไรคนที่ชนเสร็จมันหนีตามจับจนได้ หนีไม่พ้นต้องตามจับกันได้เพราะตานี้ก็ต้องมาถ้าคลอดลูกผ่าตัดอะไรอย่างนี้นะก็ต้องมาบนบานเสร็จก็โรดก็ต้องมาไหว้
อืม
เหมือนลูกสาวป้าคลอดไม่ได้ก็ต้องผ่าผ่าเสร็จใช่ไหมลูกออกมาก็มาไหว้
จ้ะ
อ๋อ
เหมือนกับบนบานไว้นะก็ต้องมามาแก้บน
จ้ะ จ้ะมาแก้บน
จ้ะ จะมีแบบอะไรก็ต้องมาแก้บน เหมือนคนตายคนอะไรแต่งงานอะไรก็ต้องมาไหว้ก่อนค่อยแต่งค่อยอะไรอย่างนี้นะ
อืม
ถ้าเป็นงานศพงานอะไรก็ต้องมาไหว้ก่อน
มาขอมาบอกกล่าวก่อน
จ้ะ มาขอตายายก่อนอะไรต้องถึงตายายก่อน
บอกกล่าว
ตาบอกกล่าว ลูกหลานทำอะไรก็ให้ลูกหลานสบายดีแบบว่าอย่ามีพิษมีภัยอะไรเลยแล้วก็มากราบไหว้เรียบร้อยค่อยไปแต่งหรือจะไปงานบวชงานแต่งหรืองาน
น้องได้ยิน เออ การ้อง
อะไรคนตายอะไรก็แล้วแต่ต้องมาบอกตายายก่อน
ค่ะ
จ้า
ตาสีเมืองยายแสน
จ้า อย่า
แสงสีเนาะ
ในตาสีเมืองยายแสงสี
ค่ะ
นี่ข้างบนค่ะ
ค่ะ
เป็นเป็น
ค่ะ
ค่ะข้างบน
ตายายประจำหมู่บ้านสมัย
สีเมือง
จ้าประจำหมู่บ้าน
ยาย
สมัยก่อน
เลยค่ะ
แสงสี
จ้าสมัยก่อนเลยจ้า
อ๋อ
ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
คุณยายทราบอายุของท่านไหมคะกี่ปี
เป็น
ป้ายายจำไม่ได้
คือเกิดมาก็เห็น
เกิดมาก็ได้ยิน
และเกิดมาก็สร้างเลยแบบสร้างตอนที่เพิ่งสร้างตอนที่ แต่ก่อนเขายังไม่สร้างนะมาสร้างตอนที่ผู้ใหญ่นายเขาเป็น จ้า
มี
และก็ยายนี่ก็เป็นแกได้ผัวฝรั่งแกมาสร้างให้ตายายแกก็มาสร้างเรือนไทยเรือนอะไรเลย
มีบ้านเลขที่ศาลไหมคะ
บ้านเลขที่มันจำไม่ได้ป้า
เอาหมู่บ้าน
มันมีอยู่แต่จำไม่ได้หรอก
หมู่บ้านอะไรคะเนี่ย
ยายายจำไม่ได้
หมู่บ้าน
หมู่บ้าน
เลขที่อะไรคะ
หมู่บ้านเรานี่น่ะ
ค่ะ
แต่แต่มันมีบ้านเลขที่อยู่แต่ยายจำไม่ได้
อายุยายเท่าไหร่เนาะค่ะอายุยาย
อายุยายทรงใจมากแล้วค่ะ
อายุของยายเองนะยายยาย
โอ้ยายนี่
จ้ะ
ยายจะเจ็ดสิบแล้วค่ะ
อ๋อจะเจ็ดสิบแล้ว
ยายจะเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเท่าไหร่เนาะค่ะ
จ้ะ มันมันสองสี่เก้าเจ็ดคงจะเข้า
เจ็ดสิบเท่าไหร่ค่ะ สองสี่เก้าเจ็ด
จ้ะ
สองสี่เก้าเจ็ด
สองสี่เก้าเจ็ด
สงสัยจะเข้าเจ็ดสิบนี่นะคะ
ค่ะ
แต่ยายมีเลขชอบไหมงวดนี้มีชอบจะซื้อไหม
ไม่รู้จะชอบเลขอะไรเลยนั่นนี่ยังไม่รู้เลยนั่นน่ะ
ต้องยายไปดูที่ทูบจุดนี้ยายชอบไหมมีทีมงานจุด
จ้ะ ส่วนมากจะจุดธูปนี่บางทีมาแม่นสามตัวก็มีนะ
ครับ
ยาย
แบบ
โอ้แม่น
ไปดูกับยาย
อะไรนี่แต่
ยายไปดูจุดไว้แล้วเนี่ยแม่นยายชอบไหม
จ้ะจ้ะ
นี่จุดไว้
จุดไปแล้วเหรอ
จุดไว้แล้วค่ะคุณยาย
จ้ะ
มีตัวไหนเนาะยาย
โอ้มันมีแล้วเหรอ
จ้ะยายดูชอบไหมนะครับ
เดี๋ยวให้ดูเลขทูปนะคะ เอฟ ซี คุณยายบอกการันตีเลยเนาะว่า
ยายจุด
เลขทูปนี่ขอได้จริงๆนะคะสามตัว
เห็นตัวไหนบ้างเนาะ
และทำไมมันมันจุดธูปนี่ทำไมไม่หักสามเนาะ
อืม
เหมือนกับ มันก็งอเหมือนสามเนาะ
ธูปเสี่ยงทายยายธูปตัวเลข
เออหนึ่งหนึ่งตรงกลาง
นี่ครับธูปที่มะพร้าวครับคุณยาย
เลขเลขที่มะพร้าวเหรอ
ธูปอยู่ที่มะพร้าวครับ
โอ้ที่มาเช้าเลย
ที่มะพร้าวนะคะคุณยาย
โอ้โหโอ้ที่สี่อะไรเนี่ยสี่ศูนย์ก็ให้กี่ตัวนี่
สาม
สามเห็นกี่เห็นกี่ตัว
เห็นเห็น
เอ๊ะ
แล้วยาย
ตัวใหญ่
มีหลายตัวนี่นะมาดูแต่นี่หลายตัวอยู่นะเนี่ย
ยายเห็นตัวไหนเนาะยาย
สี่
ศูนย์อะไรคะ
สี่ศูนย์สามหรือเปล่ายาย
สี่ศูนย์สอง
อ่า
สี่ศูนย์สอง
สี่ศูนย์สองเราดูอีกครั้งหนึ่ง
สี่ศูนย์สองใช่ไหมเนี่ย
บ้านนี้ชื่อบ้านอะไรนะคะคุณยาย
บ้านนาเสก
บ้านอาเสกหมู่อะไรคะ
บ้านอาเซก
หมู่สามค่ะ
หมู่สาม
จ้ะ
ยายมองชัดหรือเปล่ายาย
มองชัดอยู่ศูนย์สอง
อ่ารอยซับไปดูสี่เก้าห้าบ่
สี่เก้าห้า
เก้าห้าใช่ไหม
มองไม่เห็นเลย
สี่เก้าห้ามันมีสี่ตัวเนาะ
สามครับสาม
สาม
สามโอ
สามตัวค่ะแม่
สี่เก้าห้าเนาะ
สี่
ย ายเห็นเป็นตัวไหนเนาะเมื่อกี้น่ะ
สี่เก้าห้า ป้าก็ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วยายซื้อลอตเตอรี่แล้วใบหนึ่งเก้าห้า
โอ้เก้าห้าซื้อไปแล้วยายโอ้
นี่ยายก็ซื้อให้ ยายยายพรังก็ซื้อให้
แต่เมื่อกี้ยายดูเป็นเลขอะไรนะครับ
เป็นเลขสองเหมือนศูนย์
ใช่
ที่คุณยายดูเมื่อกี้
ที่ยายพูดเมื่อกี้อะเนาะ
ที่ยายพูดเมื่อกี้เลขอะไรนะคะ
มีสามมีสองเดี๋ยวเตรียมพูด
นี่ที่ถูกหักไปแล้วจ้ะ
โอเค
ยายเห็นสี่ศูนย์เฮสี่ศูนย์ยายบอกกิน
อ๋อ
ใช่ไหม
เมื่อกี้ยายดูเป็นสี่ศูนย์หรือเปล่า
สี่เก้า
สี่สี่ศูนย์เหรอ
สี่ศูนย์อะไรยาย
ดวงยายหรือเปล่าคะ
สี่ศูนย์อะไรคะยาย
จ้ะ
สี่ศูนย์อะไรคะ
สี่ศูนย์แต่ข้างล่างเหมือนกับห้าเนาะ
สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้าอันนี้คุณยายเห็นเองเนาะ
เออนี่คุณยายเห็นแต่ตรงกลางมันจุดนะตรงกลางมันขีดตรงนี้นะ
อ๋อ
อ่ะครับ
มันมัน
อ่ะคุณยายเห็นสี่ศูนย์ห้า
มาอย่างนี้นะ มันกระดับนะ
คุณยายเห็นสี่ศูนย์ห้านะครับ จะมาพามาโชว์นี่เลยยายอ่ะ
ขอโทษนะตายายเดี๋ยวดูลาภดูโชคหน่อยนะคะ
ลูกหลานมาไม่ได้ลบหลู่เดี๋ยวลูกหลานมา
จ้ะ
ลูกหลาน
ขอโชค
ขอให้ได้เนาะ
มาไกลๆขอโทษขออภัยด้วย
งวดนี้นะคะ
เอาเอาหลอดเอาหลอดเอาหลอดออกมายายเดี๋ยวจะโดน
นะคะ ไม่ได้ทำอะไรตายายหรอกแค่
แค่ดูเลข
ถ่ายรูปยายหน่อย ดูชัดไหมมันยายว่าไม่มีสี่ตัวนะเนี่ยเนาะ
ยาย
เดี๋ยวจะไปดูเนาะ
เออดูจะไปโดน ดูดิดูชัด
อ่ะคนที่อยู่ใกล้ดูให้หน่อยนะคะ
ๆดูดิ
สี่เก้าห้า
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 ขอซูมชัดๆหน่อย
อ่านะคะ เอฟซี
อ่ะเดี๋ยวได้ครับ
ขอดูใกล้ๆเนาะ
ชัดเลย
อ่ะยายเดี๋ยวขอ
เก้า
เดี๋ยวขอดูชัดซูมให้หน่อยนะครับ
เก้าห้า
สี่เก้า
ห้า
ครับผมหรือว่าใครจะเห็นเป็นอะไรก็ลองคอมเมนต์ดู
ห้า
ก็แล้วแต่
ครับ
นะคะเอฟซี
โชคเนาะ แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคเนาะ
แต่แอดนี่เห็นสี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้าอันนี้ก็
สี่ศูนย์ห้าเหมือนเหมือนยายเห็น
อันนี้ก็สี่ศูนย์ห้าทางนี้เห็นสี่ศูนย์ห้านะครับสี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้าเนาะ
ให้สุดได้เลย
เลขธูปวันนี้นะคะร้อยทรัพย์นำโชคเป็นคนจุดมากับ
อ่ะ แล้วแต่
เป็นสี่เก้าห้า
นำโชค มากับร้อยทรัพย์
นะครับ
ว่า
มากับร้อยซับสี่ศูนย์ห้านะครับ
เก้าไม่ค่อยติด
อืม
ตามันก็จุด
แต่มองไกลๆมันก็แปลกนะ
ทางบ้าน มองเห็นเป็นตัวไหนนะครับ
แต่เห็นสี่ศูนย์ห้ายายเห็นอะไรนะยาย
ยายเห็นสี่ศูนย์ห้านะ
ยายเห็นเป็นสี่ศูนย์ห้า
ยายเห็นสี่ศูนย์ห้า
มันอยู่ข้างล่างห้านะ
ซูมใกล้ๆ
ครับ
แต่ตรงกลางมันเหมือนกับติดอะไรนะ เหมือนกับ ตัวเออะไรนะเนาะ
ข้างบนก็เหมือนกับเอเหมือนกันนะยาย
เออเอเหมือนกันนะ
ข้างบนเลขสี่เหมือนเอเนาะ
ห้าครับผม
เหมือนเอเนาะ
แต่ข้างบนมันชัดอยู่แล้วสี่
ถ้าใครชอบก็ลองดู
ตายายให้ชัดๆหน่อยนะลูกหลานยากจน
อืม
แล้วคุณยายบอกว่าซื้อลอตเตอรี่หมายเลขอะไรคะ
จ้ะ สี่
จ้ะเก้าห้า
เก้าห้า
เก้าห้า
ท้ายมันเก้าห้า
ตรงกันเลยกับเลขธูป
จ้ะคือแบบยายเขาซื้อเขาบอกว่าเลือกเอาเอง
สี่เก้าห้า
เขาให้คนละใบคนละใบยายเขาให้ตลอด
ยายก็ซื้อเก้าห้าไว้เลย
ยายสึกฮะ
ลอตเตอรี่
ตรงกับเลขทูปเลข
เหมือนเหมือนกับ
ก็ตรง
ทูป
เหมือนกับ
กับเลขธูปเลยนะ
สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้าเหมือนกับ
จ้ะ
สี่เก้าห้า
ว่าจะได้เลขตัวนี้หรือเปล่าเนาะ
เก้าก็
รอยซับเห็นอะไร
เออบางทีจะได้
หัน
ยายก็บอกซื้อลอตเตอรี่
ตาจะได้ทำ
รอยซับอะไรอะไร
ไว้แล้ว
ศาสตร์ไทยมันจะถึงแล้วนะ
รอยซับเห็นอะไร
ห้าสี่
สี่เก้าห้า
เดี๋ยว
สี่เก้าห้า
อืม
จ้ะ
แต่ว่าเอสเห็นสี่ศูนย์ห้านะครับอ่ะแล้วแต่ใคร
แต่ยายก็ไม่ค่อยเล่นยังไงหรอกนานๆซื้อที
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตขยายหน้าจอนะครับมัน
สี่เก้าห้า
เหมือนกับสี่ศูนย์ห้านะครับอ่ะ แต่เลขเก้ากับเลขศูนย์เหมือนกันก็ได้เด้อ
มันมีอยู่เออเลขเก้าก็เลย
มีหางนี่
น่าจะเหมือนกันเนาะ
ใกล้ๆก็ได้
อ่ะ
อ่า
สี่ศูนย์ห้ากับสี่เก้า
ดู ต้องดูชัด
สี่เก้าห้า
ห้านะครับ สี่ศูนย์ห้ากับสี่เก้าห้าให้ประมาณนี้ เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็แล้วแต่
จ้ะ
สี่ศูนย์ห้าสี่เก้าห้า
เนาะประมาณ
ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์นะลูก
อ่ะ
เลขทูปเลขธูปเสียงทายจุด
ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก
ชัดมากชัดจริงๆนั่นเลขมะพร้าว
สิ่งอย่างคุณยายแสนสีเนาะ
ยายหมุนมาทางนี้หน่อยนะคะ
สี่ศูนย์ห้า
สี่เก้า
ก็บ้านรูดมันมานอนหนู
ค่ะ